เนี่ยดูยากออก
โกหก
เออแพรวเนียนเหมือนกันพวกเนี้ยคบไม่ได้น่ากลัวที่สุด
เออทำไมแก
ให้ครูเล่า
เนียนกันจังวะ
เขาเล่าไปแล้วไง
เล่าไปแล้วไง
ใช่ครับ
โอ้
ลืม
ยัง ขอเล่าเรื่อง คนดาราที่ชอบก่อนนะคะ ก็ชอบพี่โฟสกลรัตน์ค่ะ พี่โฟโฟร์มดอะ
อ๋อ
ค่ะ คือตอนป .5 ป .6 อะแบบตอนนั้นกามิกาเซ่คือบูมมาก แบบว่าสำหรับแพรเราซื้ออัลบั้มกามิกาเซ่ทุกอัลบั้มเลย อัลบั้มรวมมันจะมี2อัลบั้มใช่ไหมคะ แล้วก็อัลบั้มโฟร์มดแยกอีกเธอมีทุกอัลบั้มเลย แบบไม่เคยโหลดนะ ต้องซื้อเป็นแผ่น จะเอามาดูคาราโอเกะ <laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็แบบเปิดฟังบ่อยมากแล้วก็ อย่างพี่โฟพี่มดใช่ไหม ตอนนั้นที่มีข่าวไม่พูดดีกว่า เราคือ ตอนนี้พี่โฟเปิดร้านขายดอกไม้อยู่ใช่ป่ะคะแล้วก็อยากจะไปซื้อดอกไม้ร้านพี่เขามากเลย แต่ยังไม่รู้ว่าร้านพี่เขาอยู่ไหน ใครรู้บอกด้วยนะคะ ครูรู้เหรอ จริงเหรอ บอกด้วยนะครู
หรือว่าเนียนไปกับแพรวด้วย
อ่าแล้วไงต่อ
ค่ะ นั่นแหละจบแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะ แล้วก็ ดอกไม้ เอ้ย ไม่ใช่ดอกไม้ อาหารที่ชอบ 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 ชอบกินสุกี้ค่ะ สุกี้ สุกี้แห้งสุกี้น้ำชอบกินหมดเลย เพราะว่าตอนนั้นแบบว่า ตอนนั้นไม่รู้คือตอนแรกอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบคือเฉยๆกับทุกอย่างอะค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรดี แล้วก็แบบแล้วคือไปที่ปทุมทองที่พิษโลกอะมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่แบบว่าพาไปกินประจำเลย
อะไรเหรอ
นั่นแหละพาไปกินประจำเลย แล้วแบบว่า จริงๆอ่ะแพรจะสั่งข้าวหมูทอด เพราะว่าปกติคือเป็นคนที่กินแบบกินอะไรที่แบบ เบเบอ่ะ แล้วคราวนี้เพื่อนอ่ะสั่งสุกี้มากินโคตรน่ากินอ่ะ เห็นแล้วก็เลยแบบ อยากกินบ้างก็เลยสั่งมากินเป็นสุวันนั้นกินเป็นสุกี้แห้ง ก็เลยสั่งมากิน แล้วแบบ <laughs> ติดใจค่ะ หลังจากนั้นกินทุกอาทิตย์ที่ได้ไปพิษโลกเลย เอ้ยที่ได้ไปปทุมทองอ่ะ ที่ตอนที่อยู่พิษโลกนะคะใช่ก็ชอบกินสุกี้
ใครว่าเรื่องหนึ่งโกหก
ผมว่าเรื่องหนึ่งเรื่องจริง
ใครว่าเรื่องสองโกหก
ผมว่าเรื่องสองโกหก
ใครว่าโกหกทั้งสองเรื่อง
ทั้งสองเรื่องอะ
อันนี้ตอบยัง
สองที่สนใจ
ตอบเรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องสองมันโกหกแน่
คิดว่าเรื่องอะไร
เรื่องหนึ่งไม่โกหก
วันนั้นผมทำไข่แล้วเหมือนสุกี้น้องบอกเหมือนสุกี้เลย
อ๋อ
เอาก็จะพูด
โอเคเฉลย
เออแต่ก็อาจจะไม่ได้ชอบนะ
เรื่องสอง
เฉลย
ทั้งสองเรื่องป่ะ
คือ สองเรื่องค่ะ
ว่าแล้ว เพราะว่าเขาจำทีแรกเขาจำได้ว่าไม่ได้ชอบพี่โฟร์
แล้วเมื่อกี้เรื่องอะไร
ชอบคนเลือกเรื่องที่สองเพราะเรื่องแรกอ่ะ มันก้ำกึ่งครับแต่รู้แค่ว่าเรื่องแรกอ่ะ ชอบคามิกาเซ่จริงแต่ว่าไม่ได้ชอบสองคนนี้
ไม่ชอบเป็นซุกี้เหรอ
ชอบพี่แจม
ชอบ
อืมเพราะว่าสองเรื่อง
แจมซิก้าค่ะ
กันเลย
แจมในโกดจำ
พี่แจมซิก้า
อย่ามากมายวะ
แจมซิก้าชนลทรอ่ะ
First Kiss ไอ้ First อะไร
อย่ามากโอเค
โอเค
First Love First Love ก็
First Love
กู
คือเธอจะ
ไม่ทันปะวะ
เคยแล้วมั้ง
มี First Love นั่นแหละชอบพี่แจ
หรือ ไม่ทันหรืออะไร
ว่าอะไรคนน่ารัก
ม
โอเค
เย้เก่งมากโก้สองเรื่องเลยเหรอ
แล้วก็สุกี้ก็โกหก
โอเค
ไม่ชอบกินสุกี้เหรอคะ
คือมันไม่ใช่ไม่ชอบค่ะแต่
โอเค
แต่ก็เฉยๆไม่
เฉยๆเออไม่
แต่
ได้แบบ
ได้อะไร
เราว่าสุกี้อะชัดกว่าเรื่องแรกโกหกโกหกชัดเห็นว่ามันแบบ
ตอนแรกคิดว่าซ้อนแผนคือพอสุกี้ก็เลยหลบตาก็เลยคิดว่าเรื่องจริงแต่ทำเป็นโกหกหรือ
โอ้โหพูด ชอบชอบ
แต่สุกี้มันอะไรคิดนานมากเลย
เปล่า
ใช่เมื่อกี้พยายามหาทางไปมากเลยกูแบบ
ชอบ ชอบ ชอบสี่ครั้ง
เพื่อนสั่งมากิน
ไม่แต่เรื่องอะเรื่องจริงนะ
หาที่ชอบ
โอเค
อะไร
เออแต่แค่
เพื่อนสั่งมาจริงแต่ไม่ชอบ
หาที่ชอบ
แต่มันเฉยๆ
โอเค
เฉย
เย้
เรียบร้อย